สวัสดีครับ
ฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไร ดวงอาทิตย์ลับไป พระจันทร์ก็โผล่ขึ้นมา
อ๋อสวัสดีครับพี่เทล่า
สวัสดีครับพี่เล็ก ลาคาซัง Memory เลยเป็นคนสมัยใหม่
ชื่อเพลงอะไรพี่เทลี่
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เอ่อ Memory
Memory โอ้เพราะนะ
Have you are the world
นิ้วเลยนิ้ว
อืม
ชื่อเพลงอะไรนะ
เออฮะเออกูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้คีย์อะไรไม่รู้เนี่ย
ฮะ
คีย์อะไรเนี่ย
E minor
G minor seven
C seven
พี่เทลี่ครับขอเพลงประจำตัวเลยดิครับเดี๋ยวคืนนี้เรามีงานไปด้วยกันนะ นัดกับเจ้าภาพไปแล้วโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
ว่าฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไหล ดวงอาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์ก็โผล่ขึ้นมา มนเสียงวิหก เลื่อนลอยอยู่บนเวหา
โอ้
จบครับ ใช่ปะ
โอ้เล่นคนเดียวเดี๋ยวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยพี่เล็ก กลับมาก่อน คืนนี้ผมจะเล่นกับใครโอ้ โอ้ยผม
โอ้ยเอาเล่นไปคนเดียวเหอะโอ้ฝีมือขั้นเทพบ้าแล้วโอ้
โอ้ โอ้ยผมเล่นคนเดียวได้ไงโอ้ย
นึกผิวจริงๆฝีมือบ๊ายบายบ๊ายบายปุ้นปุ้น
อืม โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมผมออสไมโครครับอุ๊ยขอโทษครับ
ผม ผมเทล่าครับ
อ่าเล็กคาราคาซังครับอย่าเพิ่งแนะนำเทียร่าเหรออ๋อ
เทล่าครับ
วันนี้ขอฝากคลิปนี้ด้วยเนาะ
ครับเอาไปแล้วครับ
อาจจะมีขลุกขลักไปหน่อยแต่ก็ตั้งใจทำกันผมก็ให้กำลังใจพี่เทียร่าด้วยฮะ
ครับ
ผมเล็กคาราคาซัง กับผมฝากกดไลค์
กดแชร์ครับ
กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ